สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวพร้อมๆกันได้เลยจ้ะ มาเริ่มต้นกับข่าวแรกของเคเฟรนตูรามก่อนเลยกันละกันนะครับมีการเปิดเผยว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยได้ถอนตัวออกจากดีลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับเคเฟรนตูรามนะครับแข้งกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีของสโมสรนิส ปัจจุบันก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างหนักเลยนะครับเพียงแต่ในช่วงประมาณสัก สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานะครับมันมีสื่ออย่างพวกเลกิฟได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากจะเอานะไอ้เจ้าแข้งรายนี้เข้าไปเสริมทัพเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีสื่อที่ชื่อว่าเลอพาทิเซียนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสื่อที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะความน่าเชื่อถือเนี่ยสูงมากกว่าเลกิฟอีกนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่เอาแล้วนะครับเคเฟรนตูรามคนนี้เนี่ย ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้กลายเป็นลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นที่เป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวเขาไปซะอย่างนั้นนะครับ โดยตามข่าวนะครับเห็นบอกว่าหลังจากที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยถอนตัวออกจากดีลนี้นะครับเคเฟรนตูรามแกก็ได้รับข้อเสนอที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นเข้ามาในทันทีนะครับเห็นบอกว่ารับกันแบบปากเปล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนสำหรับค่าตัวเนี่ยในตอนนี้รู้สึกว่าจะจบกันได้ที่ประมาณสักหกสิบล้านยูโรนะครับแต่ก็ยังเป็นแค่ การคาดเดาของสื่ออยู่นะครับอันนี้ยังไม่มีการประกาศอย่าง Official ขึ้นมานะครับซึ่ง มันก็มีสื่ออย่าง Liverpool Echo นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าประมาณในช่วงสุดสัปดาห์นี้นี่แหละที่แอนฟิลด์เนี่ยจะเปิดแล้วก็ต้อนรับการเข้ามาของอ่าเคเฟรนตูรามอย่างเป็นทางการนะครับโดยแกเนี่ยจะเดินทางเข้ามาตรวจร่างกายนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยลดการให้ความสนใจแข้งรายนี้ไปนะครับเนื่องจากพวกเขาย้ายไปให้ความสนใจแข้งที่ชื่อว่ามานูเอล อูกาเต้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเดินทางเข้ามาตรวจร่างกายที่ทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการก็เท่านั้นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของไอ้เจ้าโคคุณคุกชูกันหน่อยดีกว่านะครับสงสัยดีลนี้เนี่ยลิเวอร์พูลคงจำเป็นจะต้องทำใจว่าจะไม่ได้เขาเข้ามาร่วมทัพแล้วนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าโคคุนคุกชูนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าสะกดชื่อแกถูกหรือเปล่านะ ปัจจุบันก็เล่นให้กับสโมสรเฟเยนูร์ดนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วก็เล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับ ในประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ตกเป็นข่าวกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีสโมสรอย่างเบนฟิก้าซึ่งก็กำลังเกาะติดสถานการณ์อยู่อีกหนึ่งทีม ซึ่งสำหรับดิวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสงสัยเด็กหงส์ทุกๆท่านจะต้องทำใจว่าจะไม่ได้ไอ้เจ้าแข้งรายนี้เข้าร่วมทัพแล้วนะครับเพราะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานักข่าวอย่างฟาบิซิโอโรมาโนเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะนักข่าวท่านนี้ก็มีความน่าเชื่อถือสูงระดับ tier หนึ่งเลยนะครับแกได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์นะครับว่าในตอนนี้ทางคุกชูเนี่ยตบปากที่จะรับคำไปอยู่กับสโมสรเบนฟิก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแกก็ใช้คำว่า อ่า Final Dental แล้วก็ Tem ด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า Here we go นั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวนี้ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมแค่นั้นยังไม่พอนะครับโรมาโนเจ้าเดิมได้มีคลิปหลุดไอ้เจ้านักเตะคนนี้เนี่ยเดินทางเข้าไปตรวจร่างกายกับสโมสรเบนฟิก้าอีกต่างหากนะครับซึ่งนั่นก็เป็นการยืนยันด้วยภาพซึ่งน่าจะไม่ต้องใช้คำว่า Here we go แล้วนะครับว่าเจ้าแข้งที่ชื่อว่าคุกชูเนี่ยจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสร เบนฟิก้านะครับส่วนสำหรับเรื่องค่าตัวเนี่ยเห็นบอกว่าตกลงกับทางสโมสร เฟเยนูร์ดได้ที่ประมาณสัก สามสิบ ล้านยูโรนะครับแล้วก็มีออปชั่นเสริมอีกประมาณสัก อ่านิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะครับว่าออปชั่นเสริมเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ความคืบหน้าในดีลของเฟเดริโก เคียซ่ากันหน่อยดีกว่านะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วสำหรับดีลของเขาที่มันเชื่อมโยงอยู่กับหงแดงนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าเฟเดริโก เคียซ่านะครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สักช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ เห็นบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยหงแดงยื่นเงินไปประมาณสักแปดสิบหกล้านปอนด์เลยนะเพื่อที่จะขอเซ็นสัญญากับเขานะครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นทางสโมสรจูเวนตุสที่ตอบปฏิเสธมาแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะครับเพราะคิดว่าเฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของพวกเขาณช่วงเวลานั้นนะ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่อที่ชื่อว่าคอริเอเล่เดลโลสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผย ประมาณว่าตอนนี้เฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยแกไม่ค่อยมีความสุขที่จะเล่นให้กับสโมสรจูเวนตุสสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแกเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสในการลงสนามมากเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งทางสื่อก็ได้อ้างเพิ่มเติมนะครับว่าทันทีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทราบว่าเฟเดริโก เคียซ่าพร้อมแล้วที่จะย้ายออกจากทีมนะครับพวกเขาก็เกาะติดสถานการณ์นี้ในทันทีเลยนะครับเพียงแต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับยังมีตามอีกเป็นพรวนเลยนะไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิล บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่วงอยู่อีกหนึ่งทีมด้วยนะครับ ส่วนสำหรับ ค่าตัวที่ทางสื่ออ้างว่าถ้าหากมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับทางสื่อก็อ้างว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวใหญ่ของมานูโคเน่หน่อยดีกว่านะครับล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยกับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้ามานูโคเน่นะครับก็เป็นแข้งอีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ หลักๆก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเซ็นทั้งไอ้เจ้าเคเฟนตูรามแข้งของสโมสรนีซนะครับ แล้วก็มานูโคเน่แข้งของสโมสรโบรุเซียมุนเชียนกัดบัก เข้ามาสู่ทีมพร้อมๆกันเลยนะครับเนื่องจาก กองคลังของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีเงินเหลืออีกค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เลยนะ ซึ่งถ้าหากจะถามว่าเอ้าแล้วลิเวอร์พูลเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะมันก็คือเงินที่เตรียมจะซื้อไอ้เจ้าจูดเบลลิงแฮมนั่นแหละเตรียมไว้ประมาณร้อยกว่าล้านนะครับแต่สุดท้าย แกก็ย้ายไปซบราชันชุดขาวซะอย่างนั้นนะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีเงินเหลือให้ใช้ค่อนข้างเยอะและในตอนนี้ก็เพิ่งใช้ไปเพียงแค่สามสิบห้าล้านปอนด์ในดีลของแม็กอลิสเตอร์เท่านั้นเองนะครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวเจ้าเดิมช่วงนี้ก็โรมาโนแกอัปเดตข่าวรัวๆเลยนะครับ แกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะใช้เงินก้อนโตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือการพยายามดึงไอ้เจ้ามานูโคเน่นี่แหละเข้ามาเสริมทัพโดยฟาบิซิโอโรมาโนนะครับแกเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสื่ออย่างคัสออฟไซด์ประมาณว่า ในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ได้ส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยของอ่าเอเย่นต์ส่วนตัวของมานูโคเน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็รวมถึง อ่าส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยกับสโมสรต้นสังกัดอย่างโบรุเซียมุนเชียนกัดบักเป็นที่เรียบร้อยเลยด้วย ซึ่งการเจรจาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็ดำเนินไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่ประเด็นก็คือทางสโมสรโบรุเซียดอร์ทมุนด์พวกเขาต้องการจำนวนเงินที่มันเหมาะสมถ้าหากจะต้องเสียมานูโคเน่ออกจากทีม ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบสี่ล้านปอนด์มันก็น่าจะเหมาะสมสำหรับเด็กที่อายุเพิ่งจะยี่สิบสองปีแล้วก็กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งตัวหลักของทีมในอนาคต โรมาโน่แกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับอ้อผมพูดผิดไปนะครับ สื่อที่โรมาโน่แกให้สัมภาษณ์มาเนี่ยไม่ใช่คลัตออฟไซด์นะครับมันเป็นสื่อที่ชื่อว่า เอส ไอ ที ซี นะครับซึ่งก็เป็นสื่อในสังกัดเดียวกันกับ Kicker นั่นแหละ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็ก่อนที่จะลาจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของกระผมและขอกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ